สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะ เรามีสูตรบนนะคะสูตรที่1นะคะ10หน่วยบนเดินดีเดินต่อมาแบ่งปันกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปด้วยกันนะคะเรามาบวกเลขไปด้วยกัน ท่านผู้ใดมีเวลาว่างนะคะ เราจะบวกเลขไปด้วยกัน <coughs> เริ่มเลยนะคะ1บวก4เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9แล้วก็ใส่9นะคะ9บวก1เป็น10แล้วก็ใส่0 0บวกอีก1เป็น1ที่ผู้คำนวณนะคะ เริ่มทำตั้งแต่แรกนะคะเผื่อท่านผู้ใดนะคะที่เข้ามารับชมใหม่นะคะจะได้เข้าใจการทำสูตรนี้นะคะ เรามาทำไปด้วยกัน1บวก8เท่ากับ9 9บวก6เท่ากับ15เราก็ใส่5นะคะ5บวกอีก1เป็น6 6บวกอีก1เป็น7เราได้เด่น10หน่วยทานโทษที ยังไม่ได้ทวนอันเก่าเลยนะคะ เราได้สูตรนี้นะคะ เราได้เด่น10หน่วยนะคะ ก็คือ9 0 1 เลขที่ออกก็คือ4 0 4เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ0มาหลัก10บนนะคะสูตรที่2นะคะงวดต่อมานะคะเราได้5 6 7เพราะฉะนั้น10หน่วยบนนะคะ ที่เราได้คือ5 6 7เลขที่ออกก็คือ6 6 1เพราะฉะนั้น6มาหลัก10บนนะคะ ต่อนะคะ3บวก1เท่ากับ4 4บวก5เท่ากับ9แล้วก็ใส่9นะคะ9บวกอีก1เป็น10แล้วก็ใส่0 0บวกอีก1เป็น1เราได้เลขเด่น10หน่วยบนนะคะก็คือ9 0และ1เลขที่ออกก็คือ9 9 4เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ9มาหลัก10บนนะคะ ต่อนะคะ0บวก6เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9เราก็ใส่9นะคะ9บวกอีก1เป็น10เราก็ใส่0 0บวกอีก1เป็น1 เราได้เลขเด่น10หน่วยบนนะคะก็คือ9 0และ1เลขที่ออกก็คือ3 0 3เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ0หลัก10บน มานะคะ3บวก8เท่ากับ11 11บวก1เท่ากับ12แล้วก็ใส่2นะคะ2บวกอีก1เป็น3 3บวกอีก1เป็น4เราได้เลขเด่น10หน่วยบนนะคะก็คือ2 3และ4เลขที่ออกก็คือ6 2 8เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ2หลัก10บน มานะคะ3บวก4เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9แล้วก็ใส่9นะคะ9บวกอีก1เป็น10แล้วก็ใส่0 0บวกอีก1เป็น1เราได้เลขเด่น10หน่วยบนนะคะก็คือ9 0และ1เลขที่ออกก็คือ3 9 5เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ9มาหลัก10บนนะคะ6บวก7เท่ากับ13 13บวก6เท่ากับ19แล้วก็ใส่9นะคะ9บวกอีก1เป็น10แล้วก็ใส่0 0บวกอีก1เป็น1เราได้เลขเด่น10หน่วยบนนะคะก็คือ9 0และ1เลขที่ออกก็คือ3 0 7เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ0มาหลัก10บนนะคะ4ทานโทษ6บวก8เท่ากับ14 14บวก5เท่ากับ19แล้วก็ใส่9นะคะ9บวกอีก1เป็น10แล้วก็ใส่0 0บวกอีก1เป็น1เราได้เลขเด่น10หน่วยบนนะคะก็คือ9 0และ1เลขที่ออกก็คือ6 0 3เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ0มาหลัก10บนนะคะ6ฐานโทษ8บวก8เท่ากับ16 16บวก1เท่ากับ17แล้วก็ใส่7นะคะ 7บวกอีก1เป็น8 8บวกอีก1เป็น9เราได้เลขเด่น10หน่วยบนนะคะก็คือ7 8และ9เลขที่ออกก็คือ5 3 8เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ8มาหลักหน่วยบนนะคะ ต่อนะคะ2บวก8เท่ากับ10 10บวก0ก็เท่ากับ10แล้วก็ใส่0นะคะ0บวก1เป็น1 1บวกอีก1เป็น2เราได้เลขเด่น10หน่วยบนนะคะก็คือ0 1และ2เลขที่ออกก็คือ4 2 2เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ2มาทั้งหลักหน่วยและหลัก10บนนะคะ0บวก2เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7แล้วก็ใส่7นะคะ7บวกอีก1เป็น8 8บวกอีก1เป็น9เราได้เลขเด่น10หน่วยบนนะคะก็คือ7 8และ9เลขที่ออกก็คือ7ทานโทษเลขที่ออกก็คือ2 7 0เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ7มาหลัก10บนนะคะ3บวก3เท่ากับ6 6บวก7เท่ากับ13เราก็ใส่3นะคะ อันนี้ผู้คำนวณ เขียนผิดนะคะทานโทษด้วยทานโทษด้วย ตรงนี้นะคะต้องเป็น7นะคะ รอแห้งแป๊บหนึ่งนะคะ เอาปากกาดำไปแต้ม โอเค เอาใหม่นะคะ 7บวก3เท่ากับ10 10บวก7เท่ากับ17แล้วก็ใส่7นะคะ7บวกอีก1เป็น8 8บวกอีก1เป็น9เราได้เลขเด่น10หน่วยบนนะคะก็คือ7 8และ9เลขที่ออกก็คือ7 8 7เพราะฉะนั้นวันนี้ของเรานะคะมา2ตำแหน่งนะคะมาทั้งหลัก10และหลักหน่วยนะคะ ค่ะ งวดที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่2พฤษภานะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ต้องเป็น2พคไปเขียน2พยรีบสิ้นปีอีกแล้ว <coughs> เลขที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่2พฤษภาคมพ.ศ. 64เรามาทำไปด้วยกันนะคะ1บวก3เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ10แล้วก็ใส่0นะคะ0บวก1เป็น1 1บวกอีก1เป็น2เรารอผลนะคะ ค่ะ เราได้เลขเด่น10หน่วยบนสูตรที่1นะคะก็คือ0 1และ2เขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะรางวัลที่1ของเราต้องบอกก่อนนะคะว่าการคำนวณนี้นะคะ การทำคลิปวิดีโอนี้เป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคลและเรานำมาแบ่งปันกันสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกันท่านผู้ใดนะคะที่เข้ามารับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะใช้สติไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ สูตรทุกสูตรนะคะที่เราได้มาจากสถิตินะคะที่เขาออกไปแล้วแล้วเรามาทำเป็นสูตรย่อมถูกเสมอแต่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าได้หรือไม่นั้นนะคะเราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะในวันที่2พฤษภาคม64นี้ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสูตรนี้นะคะสูตร10หน่วยบนสูตรที่1นะคะที่เราให้ไว้นะคะเราให้ไว้ตั้งแต่งวด วันนี้นะคะ งวดวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 64 เป็น สูตรแรกนะคะที่งวดแรกนะคะที่เราคำนวณนะคะแล้วเขาก็เข้า นะคะเขามา 270 เมื่อเขาเดินต่อนะคะผู้คำนวณจึงนำสูตรนี้นะคะมาคำนวณให้ท่านต่อในวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 64 นะคะ ที่เขาออก 787 นะคะเมื่อเขาเดินต่อนะคะผู้คำนวณ ก็จึงนำสูตรนี้นะคะมาคำนวณให้ท่านต่อในวันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 64 นะคะและที่ได้ก็คือ 0 1 และ 2ผู้คำนวณท่านผู้ชมนะคะ โปรดสังเกตนะคะถ้าผู้คำนวณใช้คำว่าเดินต่อนะคะก็คือเขาเดินต่อนะคะเรามาดูสูตรนะคะชื่อสูตรครั้งแรกนะคะ เราจะใช้ชื่อว่า10หน่วยบนเดินดี นะคะนี่คืองวดแรกที่เราคำนวณได้นะคะเมื่อเข้ามาเราจะใช้คำว่า10หน่วยบนเดินดีเดินต่อนะคะสูตรที่1นะคะแล้วนี่เราก็ยังใช้ว่า10หน่วยบนเดินดีเดินต่อเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะ เขาเดินมาหลายงวดนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12งวดต่อไปนะคะจะเป็นงวดที่13นะคะเขาจะเดินต่อได้หรือไม่นะคะเราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่า ถ้าคลิปวิดีโอนี้นะคะผู้คำนวณนะคะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดพลั้งไปประการใดนะคะต้องขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูสูตรกันนะคะท่านผู้ใดต้องการสูตรนะคะหรือเข้ามาชมใหม่นะคะท่านต้องการสูตรจดสูตรได้เลยนะคะ เพราะยังมีคนถามนะคะว่าตัวเลขทั้งหมดนี้นะคะผู้คำนวณเอามาจากไหน ดูนะคะ สูตรนะคะเราใช้ร้อยหน้าครั้งที่1บวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่2และบวกด้วย10หลังครั้งที่2เท่ากับ x ตัวที่1ได้เท่าไหร่นะคะบวก1เท่ากับ x ตัวที่2และบวกอีก1เท่ากับ x ตัวที่3ถ้าลายมือผู้คำนวณไม่ออกนะคะดูอันนี้เลยนะคะจะง่ายมากนะคะ ท่านก็จะสะดวกด้วย ตามเส้นสีแดงที่มาร์กไว้นะคะร้อยหน้าครั้งที่1ก็คือเลข1นะคะหน่วยหน้าครั้งที่2ก็คือเลข3นะคะ10หลังครั้งที่2ก็คือเลข6เป็นที่มาของ1 3 6นี่คือที่มาของตัวเลขนะคะท่านผู้ใดนะคะที่อาจจะทำตามผู้คำนวณนะคะขอให้ท่านนะคะ ใช้ใบตรวจสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะที่ได้มาตรฐานนะคะคำว่ามาตรฐานก็คือเวลาที่ สลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะคะตามถ่ายทอดสดนะคะ ครั้งที่1นะคะอย่างเงี้ยครั้งที่1เข้ามาเลข1นะคะครั้งที่2ก็เป็นเลข0นะคะบางแล้วก็ครั้งนี่เลขหน้านะคะส่วนเลขหลังก็คือ ครั้งที่2เข้าไปเลข4เลข1เป็นเลข4ครั้งที่2เป็นเลข2บางที่นะคะเขาจะเอาตัวเนี้ย นะคะมาไว้เป็นครั้งที่1แล้วก็เอาตัวนี้มาเป็นครั้งที่2เหมือนกันนะคะเลขหลังก็เหมือนกันนะคะเขาจะเอา2เนี่ยเอาตัวหน้าเนี่ยนะคะ2มาไว้ที่1เอา4ไปไว้ที่2อันเนี้ยส่วนมากในเว็บเป็น นะคะแต่ถ้าใบตรวจสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้มาตรฐานนะคะเขาจะไม่ทำแบบนั้นนะคะครั้งที่1กองฉลากออกมายังไงเขาเรียงตามลำดับเลยนะคะอันนี้ถือว่าถูกต้องนะคะยังมีผู้ที่ ทักท้วงเข้ามาว่าไม่ถูกตัวหน้าตัวหลังไม่ต้องทักท้วงนะคะผู้คำนวณจดเองกับมือเลยนะคะ ถ้าจะผิดอาจจะเป็นตัวนี้สลับกันอะไรอย่างนี้อาจจะได้นะคะแต่ว่าถ้ายกไปตำแหน่งเลยเนี่ย ไม่ผิดนะคะผู้คำนวณก็บอกไปแล้วว่าไม่ผิดนะคะท่านคงดูจากเว็บนะคะ โอเคค่ะ ท่านผู้ใดนะคะที่ได้สูตรแล้วนะคะและพอมีเวลาว่างที่ลองทำดูนะคะว่าผู้คำนวณนั้นนำตัวเลขมาถูกต้องตามตำแหน่งที่บอกไว้หรือไม่นะคะผิดถูกอย่างไรนะคะท้วงติงเข้ามาได้นะคะ จะล้มซะแล้ว <laughs> ทานโทษทีทานโทษทีอย่าเวียนหัวกันแย่เลย นี่นะคะ สูตรที่1ของเราให้แล้วนะคะสำหรับผู้ที่รอคอยนะคะมาแล้วมาแล้วโอเค ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีรับทรัพย์กันทั่วหน้าในวันที่2พฤษภาคม 64 นี้สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิป10หน่วยบนเดินดีเดินต่อสูตรที่2และเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ